ก็เป็น35คนที่อยู่ตอนนี้นะครับห้ามสลับเข้าสลับออกห้ามเปลี่ยน
อะไรคะ
โอเคไหม
เอาทำไมถึงห้ามสลับออกห้ามเปลี่ยนอ่ะ
เอาอันนี้มันเป็นเคสตัดจบอะครับ
แต่มันไม่ได้อยู่ในกฎนี่
มันเป็นเคสตัดจบไงครับ
มันเป็นเคสตัดจบก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในกฎนี่
อันนี้คือเขาจะสลับเข้าสลับออกอ่ะ
ก็ดูนะครับพูดอย่างนี้น่าจะเหลี่ยมแล้วล่ะ
เขาอะไรมาพูดอ่ะ
พี่เจมส์ก็บอกไปเลยก็ล็อกชื่อที่นั่นอ่ะ
อ้าวทำไมต้องล็อกล่ะ
ที่เขามีไว้อ่ะ
ทำไมต้องล็อก
จริงพวกคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องนะ
ไม่ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องครับเพราะสภาเขามาตัดจบซึ่งเราสองฝ่ายไม่มีใครได้การเสียเปรียบกัน
ใครที่ยังไม่ซับเลยนะคะ เหลือเวลาอีก7วันเท่านั้นที่จะได้พวงกุญแจรูปสวยๆ
เอาไว้เฮ้ย
เราข้อตกลงตาม คาเมรอนก็ได้นะ3535หลังเที่ยงคืนเมืองเปิด
นี่ดีเขาเปลี่ยนไปเลยวะ
โอเคครับ
วันนี้นะครับหลังเที่ยงคืน
ได้ครับ ก็ส่วนเรื่องเรียกของเอาเหมือนคาเมรอนเลยครับถ้าฝั่งผมชนะ
ก็ระหว่างนี้ก็คือต่างคนต่างไป
จัดการ
เตรียมตัวของตัวเอง
แป๊บนึงขอปรึกษากันแป๊บนึงครับ
ไม่เสียงเขาดูแผ่วๆวะเหมือนรู้อะไรสักอย่าง
อย่าทัก มึงนี่
เหมือนรู้อะไรสักอย่าง เหมือนรู้อะไรสักอย่าง ตอนแรกเขาจะเอาอย่างเดียวเลยนะ
อยู่ดีๆเธอก็หวั่นไหว
อยู่ดีๆหัวใจก็หวั่นไหว เกลียดความหวั่นไหวในใจ เกลียดความหวั่นไหวที่ก่อตัวเข้าในใจ
ไหนบอกวีจะเอาต้องคุยอะไรอีกวะ งง
มาร์คสรุปว่าไงครับ หลังเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ เที่ยงคืน
แต่ข้อตกลงของผมก็คือ ก็เป็น35คนที่อยู่ตอนนี้นะครับห้ามสลับเข้าสลับออกห้ามเปลี่ยน
หืม
โอเคไหม
เอาทำไมถึงห้ามสลับออกห้ามเปลี่ยนอ่ะ
เอาอันนี้มันเป็นเคสตัดจบอะครับ
แต่มันไม่ได้อยู่ในกฎนี่
มันเป็นเคสตัดจบไงครับ
มันเป็นเคสตัดจบก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในกฎนี่
อันนี้คือเขาจะสลับเข้าสลับออกอ่ะ
ก็ดูนะครับพูดอย่างนี้น่าจะเหลี่ยมแล้วล่ะ
เขาอะไรมาพูดอ่ะ
เขารู้ได้ไงอ่ะ ทำไมมัน timing แบบนี้อ่ะ
เขารู้ได้ไงคะ
อย่า normal ก็คุณบอกอยาก3535งี้ก็เดี๋ยวผมจะหามา3535ให้ครบ
ก็ตอนนี้ก็ครบแล้วไม่เหรอ
เต็มสล็อตไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็
ชนแก๊งเลยครับ
ก็หลังเที่ยงคืนไงครับ
พี่เจมส์ก็บอกไปเลยก็ล็อกชื่อที่นั่นอ่ะ
อ้าวทำไมต้องล็อกล่ะ
ที่เขามีไว้อ่ะ
ทำไมต้องล็อก
จริงพวกคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องนะ
ไม่อ้าวทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องครับเพราะสภาเขามาตัดจบซึ่งเราสองฝ่ายไม่มีใครได้การเสียเปรียบกันจริงไหม
รู้อยู่แก่ใจครับอันนี้
คืออะไรรู้อยู่แก่ใจ
ชอบเลย
ไม่ต้องพูดหรอกเรื่องรู้อยู่แก่ใจ
ไม่ถึงอะไรรู้อยู่แก่ใจครับ
แก่ใจ
เงียบปากเลยนะ
ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยคุยกันไม่ลงตัวนะคุยกันไม่ลงตัว ผมจะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งให้พวกคุณ ผมจะมีทางเลือกถ้าเกิดว่าคุณจะ
มันร้อน
ดื้อรั้นอะไรขนาดนี้ผมมีทางเลือกอีกทางคือผมจะรับการแจ้งใบทันทีที่เนื้อเรื่องทั้งหมดหยุดลงแล้วก็คือระหว่างทางถ้าผมปล่อยพวกคุณเนี่ยคือทางเลือกสุดท้ายของพวกคุณแล้วนะถ้าเกิดพวกคุณจะลุยกันต่อผมจะรับแจ้งต่อเมื่อเนื้อเรื่องจบแล้วเท่านั้น
แบบรวมมาแจ้งทีเดียวเหรอครับ
ถูกต้องครับถ้าใครอยากแจ้งนะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนี้ผมจะไม่เวทพวกคุณละนี่คือผมเปิดฟรีให้พวกคุณได้คิดได้ใจเย็นๆนะครับผม
ผมแค่อยากแบบแฟร์กันเลย
ไม่งั้นก็ตีต่อก็ได้ครับ
ใช่ตันตีต่อ
ตีต่อก็ได้
จริงๆว่าผมอยากตีต่อนะจริงแล้ว
แล้วทางเรียวไทม์ว่าไง
ไม่สนุกก็เล่นแบบไม่สนุกก็ได้
สรุปเขายังไงวะ
เลยนะ
เขาบอกเขาเล่นได้เป็นเดือนผมก็เล่นได้เป็นเดือนเหมือนกัน
เป็นปีดิ
เป็นปีแล้ว
แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้หนูเหม่อไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ